เอวกางเกงยีนคับไปนิดนึงประมาณ1นิ้ว อันนี้เป็นกางเกงของพี่เองเนาะ พี่ก็จะขยายออกนะคะ มาเช็คดูก่อน ว่าเอวเนี่ยเท่าไหร่ซื้อมาแล้วก็ใส่แล้วนั่งแล้วคับ ก็เลยต้องขยายออกสักนิ้วหนึ่งก็ยังดีนะคะ เอวที่ซื้อมาก็คือ 32 แต่เราจะขยายอีกนิ้วหนึ่งก็จะประมาณ 33 นะคะ เลาะขอบออกให้หมดเลยทุกคน ดึงหมุดดุมยีนออกนะคะ ตามคลิปวิดีโอด้านซ้ายมือนะ จากนั้นเราก็เลาะตรงปากกระเป๋าออก ตัวนี้เราจะขยายออกตรงปากกระเป๋า เพราะว่ามันแค่นิ้วเดียวเองนะ แต่ว่าตรงปากกระเป๋าเนี่ยมีหมุดยีนตอกมา เราก็จะเลาะออกก่อน แต่เลาะออกแล้วเราไม่สามารถที่จะตอกกลับเข้าไปได้นะ เราก็ไม่ต้องใส่ ไม่มีเลย แต่ว่าถ้าเราใส่เองหรือไม่ซีเรียสก็ไม่มีผลอะไรนะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกันเนี่ย ขยายออกมาให้ริมเนื้อผ้ายีนที่รอง กระเป๋าอยู่เลยนะ จากนั้นเราก็คิ้วปากกระเป๋านิดนึงกันเวลาเราใส่แล้วปากกระเป๋าเนี่ยอ้านะคะ เย็บลงไปสักนิ้วหนึ่ง หรือครึ่งนิ้วก็ได้ แล้วก็มาเช็คขอบดึงขอบจากซ้ายไปขวา ตัวนี้เราจะมาต่อขอบตรงใต้ป้าย เราก็เช็คมาแบบนี้แล้วก็ขีดชอล์กไว้ แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่ง ระหว่างขอบกับตัวกางเกงอะดึงให้ตึงๆเท่ากัน สิ้นสุดที่ตรงไหนก็ติ๊กชอล์กไว้ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เช็คดูว่าไอ้ชอล์กระหว่างซ้ายและขวาเนี่ย มารวมกันตรงกลางเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือเป็นเนื้อผ้าที่เราจะขยายออกนะ เราก็ตัดขอบเลย ตรงส่วนที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นหาเศษผ้ามา1ชิ้นทำใหญ่ๆไว้ก่อน เศษผ้าก็เอาสีใกล้เคียง แต่จริงๆมันไม่ค่อยมีสีเหมือนหรอก เพราะว่าเขาย้อมมาคนละที แต่ว่าซ่อนใต้ป้ายใส่สีอะไรก็ได้นะ แต่อย่าให้น่าเกลียดมาก ต่อไป1ครั้งเสร็จแล้วเราก็มาดูความกว้างว่าเราต้องการต่อเท่าไหร่ เอา1นิ้วเราก็ขีดที่เนื้อผ้าที่เราต้องการจะต่อ1นิ้ว แล้วก็ขีดเส้นตรงเข้าไว้1ครั้งนะคะ ตัดออกเผื่อเย็บนิดหน่อย แต่เราไม่ต้องไปเล็งแบบเป๊ะๆตอนแรกอะเอาใหญ่ไว้ก่อน แล้วเราก็มาเย็บต่อกัน ไอ้ขั้นตอนวิธีการเย็บต่อกันให้มันเป็นวงกลมนี่แหละ บางทีก็จะบิดนะ จะเข้าขอบอยู่แล้วไปเจอ ขอบบิดนี่เครียดเลย แล้วเราก็มาใช้นิ้วกรีดนะคะ ตะเข็บที่เราเย็บรอยต่อทั้งสองชิ้น กรีดไว้ก่อน ผ้ายีนเนี่ยเป็นผ้าแข็ง เวลาเราใช้เล็บกรีดเนี่ย เขาก็จะมีรอยออกไปเลยไม่ต้องไปรีดนะ จากนั้นก็เอาเหล็กทุบมาทุบให้ ตะเข็บเขานิ่มนิดนึง แล้วก็ตะเข็บจะตายตัวแล้วเราก็อมขอบเข้าไว้เหมือนเดิมปกติเลยนะทุกคน ตัวนี้ วิธีทำแบบนี้ก็คือจะขยายได้ออกเฉพาะเอวนะไม่ได้ขยายสะโพกนะคะทุกคนถ้าขยายสะโพกเนี่ยต้องแทรกผ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านข้างนะคะจะเห็นเนื้อผ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านข้าง อันนั้นคือขยายเอวและสะโพกแต่ตัวนี้ขยายเอวอย่างเดียว ลูกค้าเวลาฟังคลิปนะคะ ต้องเข้าใจด้วย บางทีบอกว่าให้ขยายแล้วเราก็แนะนำว่า ถ้าขยายสะโพกด้วยก็ต้องแทรกข้างแต่ถ้าขยายนิ้วเดียวเนี่ยก็คือทำแบบนี้ได้จากนั้นเราก็มาเย็บป้ายปิดรอยที่เราต่อเลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายเขาเย็บมาสี่เหลี่ยมพี่ก็จะเย็บแค่2ครั้งแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะสอดเข็มขัดแล้วก็มาเช็คดู อันนี้ก็จะได้เป็น ถ้าวัดแบบนี้จะได้34นะแต่ถ้าวัดวงกลมแบบว่าเราติดกระดุมเรียบร้อยอ่ะจะได้33ก็คือขยายออกมา1นิ้วเวลาใส่เนี่ยจะได้นั่งสบายขึ้นแต่ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเวลานั่งอ่ะมันคับท้องเพราะว่ามันเป็นเกงพี่ไงนั่งเย็บผ้าเนี่ยขอบคุณที่รับชมจบคลิปค่ะ